อืม
นี่ค่ะ
ไหนได้รับรายงานว่ามีอุบัติเหตุร้ายแรงครั้งใหญ่เกิดขึ้น มีรถชนกันหลายสิบคัน มีผู้บาดเจ็บเป็นสิบ ถ้ารู้ว่าใครทำแล้วก็จะซัดไม่เลี้ยงเลยจริงไหม
อืม
ดูรถพวกนี้สิ มันจะมีอะไรหนักไปกว่านี้อีกไหม เอาแบบที่ว่าให้ตะลึงไปเลยนะนะ ประมาณรถชนตึก
นั่นรถเหรอ ได้ตัวแล้วค่ะ
ใคร ที่สถานีตำรวจ เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฮึม ไอ้นี่สินะ ดูหน้ามันดิ
อืม
มึงใช่ไหมเป็นคนขับรถชนตึก
อืม กูไม่ได้ชนตึกว่ะ
เออ กูรู้แล้วมึงต้องพูดอย่างนี้ เฮ้ย ขอสักดอกดิ อืม อืม เฮ้ย เฮ้ย
เอ่อท่านครับ ปล่อยครับ
เฮ้ย
กล้าเข้าไปห้ามเหรอ
เฮ้ย นี่ อืม กูเป็นคนชนก็ได้ หมดสักที เออ ไม่หมดเว้ย ขอต่ออีกหน่อย ฮึบ เฮ้ย อืม สะใจดีหลาย
อ่า ชนแค่นิดเดียวเองอาจสะเละเลย เป็นยังไงบ้างคะ
อืม รู้แล้วล่ะว่ามันเป็นคนขับรถชนตึกนะนะ แต่อยากจะรู้เหลือเกินว่า มันไปชนยังไงของมันวะ ถึงไปชนข้างบนตึกได้ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูกล้องวงจรปิดกัน โอ้ว่ายังไงครับคุณตำรวจ เราจะมาดูอุบัติเหตุร้ายแรงที่เกิดขึ้นบนท้องถนน ช่วยเปิดให้เราดูได้ไหม เขาอยากดูกล้องวงจรปิด <laughs> โอ้ มีหมายมาด้วย งั้นเปิดให้เขาดูหน่อยสิ
ได้เลยจัดไป
อืม
กล้องเสีย
ก็ไม่รู้สินะ ถ้ายังไงก็ขอบคุณมากเลยที่ให้มาดูกล้องวงจรปิด เอ้ย เอ้ย อย่าบีบนั่นสิวะเฮ้ย อึบลักษณะมันเหมือนอาการกับกล้องดัมมี่ในประเทศไทยเลยเนาะ ติดติดดับดับ เหมือนประมาณว่าข้างในมันกลวง
อืมอะไรกลวง
หรือประมาณว่ามันพร้อมใจกันดับทีเดียวหลายตัวในวันหยุดราชการ <laughs> ฉันนี่แหละไม่ชอบจริงๆเลย ไอ้กล้องแบบเนี้ย มันเหมือนกับว่ากินภาษีประชาชนไปโดยที่ ไม่ได้ใช้อะไรเลย ฉันว่าควรจะปรับปรุงได้แล้วนะ พฤติกรรมพวกนายน่ะ โอเคนะ ปรับปรุงมันซะ จะเยี่ยมมาก เออเออกูจะปรับปรุง โอเค งั้นก็ฝากด้วยล่ะ ลาก่อน โอ้ย ปวด